สีงามอร่ามรู้ชมพู
เฮ้ยไปเกาะรั้วเว้ย แม่บอกอ่าถ้าเรามาเป็นครูโรงเรียนนี้นะแม่งคงเท่ชิบหายเลยนะ แล้วก็เกิดได้สติขึ้นมาไอ้ห่าเราเป็นใครวะแม่งเส้นก็ไม่มีแม่งจะใฝ่ฝันมาเป็นครูเฮ้ย
เออ เออ
พยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัยไม่หวั่นหวั่น
มีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวไอ้ห่าต้องกลางร่มในตึกยาว
มันรั่วมันรั่ว
ฝนตก แต่ไปนั่งคิดไอ้ห่านี่โรงเรียนชั้นหนึ่งของประเทศ
สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชา
ท่านอาจารย์ไพรัช
อ่า
กรบงกฎมาศครับบาง
เอ้ยทำไมต้องมีควันเนี่ยเวลาพูดอ่ะมันหนาวเหรอ
คือ คือมันหนาว
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
อยู่เมืองไทยมันหนาว
หนาวหนาว หนาว
คือคือบางท่านอาจจะไม่รู้จัก
อืม
นะครับอาจารย์ต้องปลดหน้ากากนิดนึง
เออเออเออ
นี่ท่านสอนวิชา
ครับ ท่านเดิมเนี่ยท่านสอนคณิตศาสตร์
อ่าใช้ได้ใช้ได้
สอนคณิตศาสตร์นะครับท่านเป็นเด็กปากคลองเลยนะ
เออ
เนอะ
ความใฝ่ฝันของท่านเนี่ยคือจะต้องเข้ามาเป็นครูที่สวนกุหลาบให้ได้
เออเด็กสาย
โอ้
ท่านเข็นผักมาก่อนนะ
เด็กสาย เออ
ประวัติท่านนะไม่ธรรมดานะ
เอาถามท่านดีกว่า
ไม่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 ใช่ไม่ไม่เข็นผักขายดอกมะลิที่ปากคลองเออดอกมะลิปากคลอง
อ๋อดอกมะลิดอกมะลิไหมเลย
แล้วก็ดูโรงเรียนทุกหลังทุกวันตั้งแต่เด็ก
ตลาด ทุกวันโอ้โหเดินผ่านเป็นพันเที่ยวอ่ะกี่ปีอ่ะ
ๆแล้วก็อยาก
ชีวิตหิวจนลำบากรู้จักมาหมด ตื่นตั้งแต่ตีสามไปเก็บมาดอกมะลิมาขายที่ปากคลองตลาดก่อนไปเรียนที่ประสานมิตรอ่ะ โอ้โหแล้ววันหนึ่งเนี่ยสอบได้ที่สองของประเทศในเอกคณิตศาสตร์อ่ะเลือก suankularb วิทยาลัยเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เมื่อวานนี้ยังเป็นเด็กปากคลองนะพออีกวันหนึ่งมาเป็นครูsuankularb ปลูกไทยแม่งเดินทั่วปากคลองโอ้โหแม่งเท่
แล้วปัจจุบันนะพี่นี่
ไอ้เด้อ
ครูสถาบันกวดวิชาวัดเลียบ
อืม
เฮ้ยวัดสุทัศน์
หรือวัดสุทัศน์ที่โด่งดัง
เออ
อืม
ของครูละเมียดกรมงกฎมากนี่เมียเมียเมีย นี่เมียเขาแต่เขาเนี่ย ไปเติบโตสุดก็คือเป็นผอ.
ราชวินิตมัธยม
ราชวินิตมัธยม
นี่เป็นไงล่ะ
ยังมีอีก
นี่
ตอนนี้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 ก็ยังใช้ความเป็น
เชิญครับเชิญครับ สวนกุหลาบป่ะ
นักนักเออ suankularb สิ
โอ
เอ้อทำงานอยู่ให้กับองคมนตรี
โอ้โ
โอ้โห
ท่านเลยนะฮะ
ห
ไพบูลย์คุ้มฉายาโอ้ยองคมนตรีก็รู้จักครูทุกคน
โอ้โห โอ้โห
ท่านสุรยุทธ์จุลานนท์อย่างเงี้ยโอ้
เขาตีกอล์ฟด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์นะแต่ว่ามันเป็นงานการกุศล
กันเขาตีกอล์ฟด้วยกัน จากขายมะลิ
โครงการสุดท้ายของ
พี่จากขายมะลิปากคลองนะ ตอนนี้ลูกสาวเป็นแพทย์
อืม
อยู่ศรีราชาแกก็มีหน้าที่ขับ เอ็กซ์ สาม อ่ะพี่
ไปส่งลูก
ใหม่ๆป้ายแดงขึ้นลงขึ้นลงไปเที่ยวหาลูก
เออ
แล้วที่
ชีวิตโคตรมีความสุขเลย
คนที่สองคนคนที่สองก็เป็นวิศวกรอยู่ปตท จี ซี
โอ้โห
โอ้โห แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าผู้ว่าปตทร้อยสอง
เลยเฮ้ยจริงเลย
อู้ จริงดิ
เอาละเอา
เฮ้ยเลยเลย
เอ้ย
จริง
เฮ้ย
อัศพลเลิกวิบูลย์น่ะร้อยสอง
ร้อยสองเลย
ร้อยสองพี่
ครูใส่ชุดเนี้ยเดินผ่านเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาหาครู
เลย
บอกเลยแล้วลูกลูก
แน่
แล้วบอกบอกบอกตึงนี่บอกกันเนี่ยโหใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องไอ้เฮียตึงครับ
ไอ้เหี้ย
เออเออมันจะจำได้ไหม
เออ ต้องไอ้เฮียตึงถ้าตึงเฉยๆใครวะเนี่ย
ต้องเรียกไงนะ
ไอ้เฮียตึง
ไอเฮีย
ไอ้เหี้ยเลยต้องไอ้เหี้ย
ไอเฮีย
ไอ้เฮียตึง
เมื่ออาเฮียก็ไม่ได้ต้องไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไอเฮีย
เลย
แล้วก็สมัยนั้นตอนที่ครู มองโรงเรียนตอนก่อนจะเข้าเนี่ย
เอ้ย
ครูคิดว่าครูจะเข้าได้ไหม
เอ้ยไอ้นี้เล่าเล่าให้ฟังงี้แหมถ้าคุย
เออเนี่ย
มันมันมันอะไรโอ้โหพูดแล้วจะน้ำตาไหลคือเดินผ่านสวนกุหลาบเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เด็กอะกี่รอบว่ากว่าจะกว่าจะกว่าจะถึง ยี่ยี่สิบสามที่ที่ออกมาเป็นครูอะที่จบการศึกษา มีอยู่วันหนึ่งนะคุณบอกตรงเลยไปยืนเกาะตอนนั้นจบแล้วกำลังจะสอบ
อืม
ไปยืนเกาะที่รั้ว
ด้านไหนด้านสะพานพุทธ
นามปานพุทธ
อืมอืมอืม
แล้วบอกโอ้โหฮะแม่โรงเรียนนี้แม่งโคตรเท่เลยหนึ่งนักเรียนดูที่แม่งแต่งตัวกันเรียบร้อยครูบาอาจารย์โอ้โห
ผมผมต้องผมต้องผม
โอ้โหเนียบ
อืม
ไอ้เสื้อออกนอกกางเกงมีโอ้โหเดิน
อืม
ตอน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 ครูไม่ได้เรียนสุกุหลาบ
ครูเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่เรียนเป็น
แต่
เด็กข้างนอกแต่ว่าเรียนเก่งและไม่เคยย่อท้อกับความยากลำบากของ
อ่า อ่าสำคัญสำคัญสำคัญ
เฮ้ยไปเกาะรั้วเว้ย แม่บอกไอ้ห่าถ้าเรามาเป็นครูโรงเรียนนี้นะแม่งคงเท่ชิบหายเลยนะ แล้วก็เกิดได้สติขึ้นมาไอ้ห่าเราเป็นใครวะแม่งเส้นก็ไม่มีแม่งจะใฝ่ฝันมาเป็นครูเฮ้ย
เออ เออ
ไปเหอะน้องหมาว่าวิทยาคมก็ไปเหอะ
อืม
เพื่อไม่ให้คนดูถูกว่าเรียนแล้วไม่มีงานทำ พ่อครูเนี่ยก็เป็นเขาเป็น
อ๋อที่ตอนนั้นคิดไว้
เป็นเป็นเขาเรียกชื่อนายกเต็งไงคือในคลองภาษีเจริญเนี่ยไม่มีใครเขาเรียน เพราะเรียนแล้วหนึ่ง
อืม
หนึ่งสมองเราก็ไม่ถึงขั้น จบมาแล้วก็ไม่มีงานทำเพราะทุกคนก็เลยบอกว่าโอ๊ยไปเรียนทำไมวะเดี๋ยวเรียนจบแล้วปริญญาตรีนะเดี๋ยวก็มาทำสวนนี่คือคำที่มันก้องอยู่ในหูกู
อ่า ครูมาจากจังหวัดอะไร
นี่กรุงเทพนี่แหละบางแคบางแค
อ๋ออยู่แค่
แล้ว พอได้สติบอกเฮ้ยเราใฝ่ฝันไปบ้างมันมันมันเกินฝันมั้งที่จะมาเป็นครูสวนกุหลาบวิทยาลัย
อืมแต่ก่อนรู้ทุกวันผ่านทุกวัน
ก็เลย
รู้ทุกวัน
แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปเถอะสอบได้ที่ไหนก็ไปเถอะเพื่อไม่ให้เกิดคำดูถูกว่าเรียนแล้วกลับมาก็ไปทำสวนเหมือนเดิม
อืม
แล้วโอ้โหวันที่ประกาศผลนะไปดูอ่ะโอ้ยไอ้ห่าไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเฮ้ยไม่มีชื่อเราเว้ยชิบหายแล้วเขารับมาเฮ้ยไอ้ห่าไม่มีชื่อเราเหรอไอ้ที่จะไปดูแผ่นแรกไอ้หัวหัวหัวแผ่นที่หนึ่งที่สองใครไปใฝ่ฝันวะ
อยู่แผ่นแรกเลย
โอ้ ไม่ใช่ดูข้างดูข้างล่างดูแผ่น
ไล่แต่แผ่นสุดท้ายไง
อ๋อ
สุดท้ายก่อนสิแล้วไล่ขึ้นมาไอ้ห่าชิบหายแล้วโอ้โหแผ่นสุดท้ายไม่มีชื่อกูแล้วตายห่าแล้วไอ้งานนี้กูจะกลับบ้านยังไงวะวันเนี้ยคงคนก็ดูถูกเลยหุ้ยไอ้ห่าได้ที่สองกรุงเทพแม่งกลับบ้านเลยไม่รู้แล้วให้รายงานตัวเมื่อไหร่จะทำไงกลับบ้านเลยโอ้แม่งดีใจใช่ไหมอ้าวเฮ้ยให้รายงานตัวเมื่อไหร่วะกลับมาอีกทีบอกว่า
ไม่มีไม่มี
มาดูไป มาดูไป
แล้วเลือกที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะ วันนั้นเลือกโรงเรียนอ่ะคือการเลือกโรงเรียนมันหมายความว่าทั้งประเทศเนี่ย
เออ
ทั้งประเทศเนี่ยรอบแรก
กี่พันคนกี่พันคน
ห้าพันหกร้อยคน
ไม่โอ้ โอ้โห
คณิตศาสตร์อย่างเดียวนะ
บรรจุเท่าไหร่
สามสิบสองรอบแรก
โอ้โห
และที่สอง
ที่สองประเทศ
ตายแล้ว
โอ้โห ใครจะรู้เนี่ยครูไม่เคยเล่าครูไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
ไม่ได้อันนี้ตีกอล์ฟแล้วคำนวณคำนวณ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ภาคภาคภูมิใจในความที่เก่งนะแต่ว่าเมื่อพอเข้ามารู้มาแล้วจึงรู้ว่า
ซื้อชุดใหม่เลยแต่งตัวรอ
หมูบ้า จนไปหาเกงแล้วก็ไปซื้อเสื้อตัวหนึ่งเสื้อแขนสั้นแล้วก็ไปซื้อไทผูกไทโอ้โหเดินแม่งประคองตลาด
เออ เดินเดินเสื้อ
ไปไหนไปไหนกันทีหลังอ่ะ
ไม่เสื้อเสื้อแทบปริ
มีคน ไม่มีคนทักไปจานไปไหนไปไหน
วิธี วิธีการเลือกโรงเรียนเมื่อสมัยก่อนที่ที่เขาสอบเนี่ยก็คือหมายว่าใครมีที่ใครได้ที่หนึ่ง
เลือกก่อน
ก็ ไปเลือกก่อนก็ก็มีบัญชีเลยเนี่ย
อ่า
อ๋อ
รอบแรกสตรีวิทย์สวนกุหลาบโยโอ้มันหนองหมาววิทยาคมก็มี
และไอ้คนถามจริง ไอ้คนที่ได้ที่หนึ่งในเลือกอะไร
เลือก เพื่อนครูเองสุชิน
อ๋อ
อ่า
จริงๆคะแนนเนี่ยมันเท่ากัน
อ๋อ
คะแนนคะแนนสอบเนี่ยมันเท่ากันแต่ว่าครูไปแพ้เฮ้ยเขาเอาคะแนนสัมภาษณ์เป็นหลักเว้ย
อ๋อ
ครูแพ้คะแนนสัมภาษณ์ไม่รู้อาจจะตอบใจไม่ถูกใจกรรมการก็เลยได้ที่สองไอ้ไอ้ไอ้สุชินเนี่ยมันเลือกสตรีวิทย์
อืม
พอกูเข้าไปเนี่ยเฮ้ยสูงกว่ากว่ากูไม่ต้องพูดอะไร
แล้วสุกุหลาบมีกี่อัตรา
อัตราเดียว
โอ้โห โอ้โห ที่ถ้าเกิดเพื่อนครูเลิกสุกุหลาบก็จบดิ
เลือกเลยสวนกุหลาบ ไปรายงานตัวนะ
ไม่ถ้าเกิดเพื่อนครูเลิกสุกุหลาบก็อดดิ
ถือ โอ้เลยโอ้โหไปไปรายงานตัวนะถือซองจดหมายไปตอนนั้นยังเป็นครูใหญ่อยู่นะ
โอ้โชคดี
ยังเป็นครูใหญ่เรียนสุวรรณ
แต่ตัวน่ะ
ถือซองไปเฮ้ย แต่งแต่งก็เสื้อขาวไงผูกไทเพราะว่าเป็นเสื้อนิสิตนะ เฮ้ย คุณมานี่คุณมาฝึกสอนเหรอบอกไม่ครับผมสอบผมสอบคัดเลือกได้ครับเนี่ยเนี่ยซองจากเฮ้ย
ด้วยฮะ
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ขออัตราไปอ่ะคุณมาได้ยังไงวะคุณเส้นใครมาบอกไม่มีเส้นครับเฮ้ยไอ้ห่าคุณนี่เก่งยิบหมายเลยนะ
เออ เออ เออ
เออ
เออ
แล้วพูดแบบโอ้โหไอ้ห่า เอออาจารย์ใหญ่เราเราก็นึกว่าไอ้ลุงอาจารย์ใหญ่ตอนนั้นไม่มีไม่มีผอ
อ่าเป็นครูใหญ่ครูใหญ่
เออเป็นเออเป็นอาจารย์ใหญ่ชั้นพิเศษโปรดเกล้า โอ้เรานึกว่าโอ้โห อาจารย์ใหญ่โรงเรียนเนี่ยนะเอ้ย
ต้องแต่ต้องไม่ได้
ไม่ต้องแก่ๆโอ้โหนี่เสียงเดินมาที่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เสียงดังเสียงดัง
เสียงดังชิบหายเลยโอ้ โหไม่ไม่เราบอกว่าเอ้ยแล้วคุณเอกนามาบอกคณิตศาสตร์ครับเฮ้ยคุณสอนไม่ได้ครูใหม่ไม่ให้สอน
เอ้า เอ้า
มือไม่ถึงกันยังไม่ยังไม่พิสูจน์
อ๋อ
ยังไม่พิสูจน์โอ้
โอ้
โอ้แต่ว่า
ที่สองประเทศก็ยังสอนสอนไม่ได้มือยังไม่ถึง
แล้วก็คณิตศาสตร์คุณสอนไม่ได้แล้วก็ไม่แล้วมาเนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยไม่มีไม่มีวิชาให้คุณสอนอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยให้คุณไปช่วยอาจารย์ทวีชมสุวรรณ
เอาเลย อ่า
สอนอะไรหรือเปล่าวิชาศิลปะไม่เคยเรียน ศิลปะไฟฟ้า
เอาละ เอาละ <laughs> ก็ต้องสอน
ศิลปะไฟฟ้า เออ
ก็ต้องไปหาความรู้ใหม่ใช่ไหม
ไอห้องแรกที่ที่บรรจุเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาเลี้ยง
ปีตอนนั้นปีปีอะไรครูปี
มาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงปีหนึ่งหกมิถุนาหนึ่งหก
หนึ่งหก อืม
ไปเลี้ยงมันเพิ่งมาเลี้ยงเนี่ยตอนนี้ไอ้ที่ประจำชั้นคนไอ้ชั้นแรกเลยเนี่ยไอ้หนึ่งทับสิบสามอ่ะโอ้โหอันนี้ชั้นเทพไงไอ้เด็กเทพไงเพราะสิบสี่เก้า
รุ่นเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดตอนนี้
หนึ่งหกอ๋อเดือน
เก้าเจ็ดตอนเนี้ยตอนเนี้ยเก้าเจ็ด
อ๋อแล้วที่ครูสอนอ่า
เออพูดด้วยความภาคภูมิใจนะตอนนี้ ตำแหน่งมันติดเดียวตอนนี้ปลัดกระทรวงพาณิชย์
อืม
ครูประจำชั้น พลโทธารา
<laughs>
คุมพระมงกุฎทั้งหมดเนี่ยโอ้โหไม่ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นนะ
อืม
โอ้โหเนี่ยเนี่ยไม่เป็นความภาคภูมิใจ
ก้าวแรกที่เข้ามาสู่กุหลาบ
โอ้เทพ
ครูครูคิดก่อนไหมไหว้ก่อนหรือว่าจะเดินเข้าไปยังไงดีวะคิดไหม
อ๋อไม่คิดโอ้โหเดิน
เดินเข้าไปเลยเหรอโอ้โหเดินแบบ
ไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อนเลย เฮ้ยไม่มีไม่มีวิชาคุณสอนเฮ้ยคุณมาเช่นไหนวะผมไม่ได้สอนคุณไปโอ้ เสียงดังที่ไหนกลัวที่ไหนเลย
นั่นคือความประทับใจแรกที่ครูได้เจอ
และตอนตอนที่กูเข้าไป วันแรกๆมันมิถุนาเนี่ยมิถุนากรกฎาใช่ไหมมันก็ใกล้ฤดูฝน
อืม อ่า
มีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวไอ้ห่าต้องกางร่มในตึกยาว
มันรั่วมันรั่ว
ฝนตก ถ้าไปนั่งคิดไอ้ห่านี่โรงเรียนชั้นหนึ่งของประเทศ
ก็มันรั่ว มันจะพังอยู่แล้วตึกยาวสมัยนั้นเลย
ตอนนั้นจะฝึกซ่อมอยู่ แม่งเดินนะเวลาฝนตกนะเดินตึกไอ้เดินเปลี่ยนห้องอ่ะต้องกางร่มเป็นตึกยาว เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไปตลกยิ้มหายเลยคนภาคภูมิใจบอกไอ้ตึกเนี่ยมันสวยแต่ว่า
แล้วครูใหม่โดนลองของไหม
เอ๊ะ
มาใหม่ว่าโดนลองของไหม
ไม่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 
ไม่มีนะเด็ก
สอนมหนึ่งโอ้เด็กมันตื่นเต้นแล้วมันอายุมันใกล้เคียงกันไงไม่ไม่ไม่ลองของไม่มี
อ่า
<laughs> ลองของไม่ได้หรอกมันเออมันคนละชั้นโอ้ยเด็กเด็กน่ารักมากโอ้มันหัวเราะ สอนศิลปะไฟฟ้าปฏิบัติโอ้ยมันหัวเราะชอบอกชอบใจกันพอปีทุ่มขึ้นอาจารย์สุวรรณก็เห็นมาดีพาดไปนู่นเลยไปมสี่เลย
โอ้
ไปสอนมสี่ ไอ้ตอนมสี่นะไอ้ตอนนั้นกูสอนเนี่ยครูครูเอกเอกคณิตศาสตร์แต่โทชีวะ
อ
เอือเขาก็จัดให้สอนสองวิชา
ม
ในห้องเดียวกัน
อืม
แล้วก็อาจารย์ ตอนนั้นสมัยอาจารย์จำเริญอะ ครูเนี่ยเป็นคนคือคือบอกแล้วสมองดี ชีวะโอ้ยจำได้หมดสับเสิบตัวเลขไอ้ตัวบ้าบอคอแตกจำได้หมด ไม่เคยเตรียมการสอนเดินตัวปลิวเข้าไปเลยแต่จริงๆมันอยู่ในหัวหมดแล้ว
อืม
อยู่ในหัวหมดแล้วโอ้ง่ายๆเดินตัวปลิวจำเริญเคยทักครูเฮ้ย อาจารย์เฮ้ยใช่ไหมล่ะคุณไม่เคยเตรียมการสอนเลยเลยคุณไม่มีชีทเชิ้ตอะไรเลยเดินตัวปลิวไงเพราะปกติมันต้องมีชีท
อืม อ่าอ่า
โอ้ยมันอยู่ในหัวหมด อยู่ในหัวหมดมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งเอ่อ มันเป็นวิชาคณิตศาสตร์สองห้องไงไอ้ห้องเดียวกันแต่สองวิชา
สองวิชา
เอออันนี้อันนี้ยอมรับว่าจำผิด ชั่วโมงที่จะเข้าไปสอนเนี่ยมันต้องเป็นมันต้องเป็นวิชาชีวะ แต่ดันไปคิดว่าคณิตศาสตร์พอขึ้นไปปั๊บก็เขียนบนกระดาษเลยวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มใหม่ ไม่ต้องดูมีตำรงตำราไม่ต้องดูหรอกเลยเขียนไว้ดัชนี index อะ index
เอ อ
เลขชี้กำลังเลขชี้กำลังเขียน index แทนที่มันจะบอกว่า
ถึงวิชาเออ
ชั่วโมงนี้วิชีวะมันก็พูดกันดังๆว่าเฮ้ย index เนี่ยมันอยู่ไฟลัมอะไรวะ
เออใช่
ไอ้กูกูกูจำผิด
โทษโทษโทษ
มันก็ฮากันที่หมายเลย อีกเรื่องหนึ่ง มีก็ มัน ไอเด็กที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเรียนเนี่ย มันก็จะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันก็ เล่นกันอะไรต่างๆครูก็โมโหต้องคำว่าโมโหครูก็ดุมัน ครูประจำชั้นด้วยดุมันบอกเธออย่างเงี้ยนะครูจะไม่สอนต่อเธอแล้วเนี่ยเธอเนี่ย เด็กก็นั่งเงียบฟังอบรมดุแรง ดุเป็นคนดุเป็นคนดุ
เพราะดู ดูจริงอ่ะ
อ่าดุแล้วก็สายตาจะบอกออกเลยนั่งกันเงียบนั่งฟัง เออไอ้ลูกไอ้ไอ้หัวหน้าไอ้ไอ้หัวหน้าชั้นมันสุดยอดนะ มันมีวิธีการแก้ที่จะทำให้บรรยากาศมันดีอ่ะ ตอนนั้นตอนนั้นหนังจีนมันหนังจีนมันกำลังดังอยู่พอดีมันก็ลุกขึ้นครับ อาจารย์ครับ ผมในฐานะผู้แทนของนักเรียนทั้งหมดเป็นหัวหน้าชั้น ศิษย์สมควรตาย ศิษย์สมควรตาย
กูหัวเราะเลย ไอ้เหี้ย เออ ช่างแล้วกูหายโกรธแล้ว
แม่ง
ธรรมดา
ฮะ
เออ
ไม่ธรรมดา
หายโกรธเลยขำเลย
เอาทริคอีกสุดท้ายสุดท้ายนี่สมัยอาจารย์สำเริง คือเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเด็กเนี่ยบาง ไม่ใช่บางอ่ะ
เกือบ
เด็กเนี่ยมันจะมีแผนวิทย์แผนอะไรต่าง
อืม
มันซาบซึ้ง แผนวิทย์เนี่ยเด็กมันจะเรียนเก่งมากแต่ว่าไอ้ไอ้อีกแผนหนึ่งไอ้พวกเด็กที่แผนศิลป์เนี่ย
อ่า
โอ้โหมันไม่ไปอ่ะแต่ว่ามันเรื่องมันก็อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะคณิตศาสตร์เนี่ยโอ้โห มันเป็นยะไม้เบื่อไม้เมา ไม้เบื่อมัน
ผมโง่เลขมาก
เออมันมันมันทำไม่ได้อ่ะ ครูก็จะมีเทคนิคในการสอนใหม่ ซึ่งพวกเด็กพวกนี้ที่ผ่านมาเนี่ยบางบางรุ่นที่เจอกันแบบช่างนิทานหนึ่งเรื่องอ๋อรู้ทันทีเลยไอเนี่ยมึงเนี่ยเรียนคณิตศาสตร์ไม่รู้เรื่อง สอนคณิตศาสตร์ผมบอกงั้นครูเล่านิทานเนี่ยนะครูก็จะมีวิธีเทคนิคในการสอน ก็คือเอ่ออ้าวสอนเนี่ยเข้าไปปั๊บเฮ้ยครูสอนแล้ว อ้าวเธอทำเปิดหนังสือไม่ต้องนอกตำราเอาในหลักสูตรนั่นแหละ
อืม
สามห้าเจ็ดเก้า ทำสามห้าเจ็ดเก้าสามห้าเจ็ดเก้าสี่ข้อ ช่วยกันก็ได้ลอกกันก็ได้
เออ
ดูตำราก็ได้ขอให้มีทุกคนในในสมุดอย่างน้อยๆมันก็เขียนผ่านมือว่าเออมัน
เออ ต้องมีวิธีเออหาวิธีทำอะไรยังไงเออ
เอออย่างน้อยๆมันก็เข้าเข้าหัวมันอ่ะ
เออ
เธอไปทำมาสามห้าเจ็ดเก้าเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะเล่านิทานให้เธอฟัง พอมันทำเสร็จเรียบร้อยก็เล่านิทานเรื่องหนึ่งก็แบ่งแบ่งเป็นสามท่อนอ่าเอาทำสามห้าเจ็ดเก้าเอาเรียนไป เล่าหนึ่งในสาม
นิทานเป็นไงตัวอย่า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 ง
โอ้โหมีเยอะ
เออสักสักเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
อ่ะพอเล่านี่ สะพานพุทธไอ้พวกนี้รู้จักดี
อ่า
อ่าเล่าหนึ่งในสามพอเล่าหนึ่งในสามแล้วก็ต่อไปทำสอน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 เรียนตั้งใจอกตั้งใจเรียนโอ้มันตั้งอกตั้งใจเรียนมันทำเหมือนกันหมดเลย เอาอีกหนึ่งในสามแล้วก็สุดท้ายก่อนจะจบชั่วโมงก็ต้องจบใช่ไหมเด็กผู้ชายไม่ต้องไม่ต้องกังวลไอ้เรื่องไอ้อะไรสัปดงสัปดนต่างๆเธอตามสบาย
เออ
สิ่งที่ครูถูกถูกอาจารย์ร้องเรียนขึ้นไปที่อาจารย์จำเริญ ว่า พอจบชั่วโมงของอาจารย์ไพรัตน์สองห้องข้างๆกับไอ้คนที่มันอยู่ข้างล่าง อาคารสามคยาจารย์มันเป็นตึกไม้ไงเดี๋ยวนี้ที่ยิงอยู่อ่ะ
เออ เออ
มันก็จะกระหัวเราะกระทืบเท้ากันนะ ห้องแทบถล่มทลายคือสอนไม่ได้
เสียงดังเด็ก
ห้าห้านาทีสุดท้ายแทบจะไม่ คือคนมันตกใจกัน
อยากฟังตอนตอนเรื่องสุดท้ายอาจารย์สักเรื่อง
เอามันมันก็กระทืบเท้ากัน
ไม่ใช่ อยากฟัง ตอนเรื่องสุดท้ายอ่ะตอน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเธอพูดถึงเรื่องท้ายไม่ได้ของครูไม่มีไม่มีนิทานคำว่านิทานนิทานสุดท้าย
ไม่นะวิชั่วโมงสุดท้ายเรื่องนั้นสักเรื่องหนึ่ง
อ๋อไอ้ที่เรื่องหนึ่งอ่าสะพานพุทธ
สักเรื่องสักเรื่องเออ อ่า
อ่า เด็กนักเรียนเอ้ยไม่ใช่นักเรียน ผู้นักว่ายน้ำผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาเขาเถียงกันว่าใครจะเก่งกว่ากัน
อ่า
ใครจะเก่งผู้ชายเขาบอกเอ้ยต้องผู้ชายดิแข็งแรงกว่าผู้หญิงบอกว่าไม่แน่
เออ
คุณ คุณก็อาจจะไม่ชนะผมไอ้ดิดิฉันเพราะว่าฉันฉัน
เออ ว่ายน้ำเก่งอ่ะเออ
เร็วกว่าเธอเออเพราะเพรียวกว่า ตัดสินกันไม่ได้เพื่อให้มันเกิด คนดูเยอะๆเป็นพยานตัดสินในศาลมันก็ไม่มันก็ไม่สนุก เอาสะพานพุทธเลยสะพานพุทธเป็นเส้นชัย
อ่า
เริ่มเริ่มว่ายจากตั้งแต่วัดอรุณมา
อ่า
เออว่าว่าย รอบแรก แข่ง เธอว่าใครชนะ
ผู้ชายดิ
เออผู้ชายชนะ
เออ
โอ้ชนะขาดเส้นชัยอยู่ที่สะพานพุทธชนะขาด
อืม
ผู้หญิงโวยวาย
อ่า
ไม่ยุติธรรม
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวผู้ชายเวลาว่ายน้ำใส่กางเกงลิงตัวเดียว
อ่า
ผู้หญิงโอ้โหชุดชุด
อ๋อ
ชุดมันทวง บอก
ต้องส่งใส่โมงใส่โมงมีชุดว่ายน้ำเออมันถ่วง
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำมันหนัก
เออ
ต้านน้ำอะไรต่างก็ว่าไปโอ้ช้าผู้ชายเอาเปรียบ
ทำทำให้ว่ายช้าอ่า เออ
ผู้ผู้ชายบอกทำไมก็ได้ ฉันแฟร์ แก้ผ้าเลย
ผู้ชายยอมถอดแก้ผ้าว่าย
ไม่ต้องแก้ผ้าทั้งคน
อ๋อผู้หญิงก็แก้เออ
ทั้งหมดดิเออผู้หญิงก็แก้ไงจะได้ไม่มีไม่มีไม่มีข้อสงสัย
เออ เขาอ้างอ่า
อ่าโอ้โหเธอรู้ไหมทั้งสองฝั่งคนมาดูกันไปมุกไปหมดเลย การแข่งขันแก้ผ้าว่ายน้ำแข่งกันว่าใครจะ
เออ น่าดูน่าดูเออ
อ่าแล้วมันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายแข่งกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงนี่ผู้หญิงผู้ชายแข่งกัน
อืม อืม ผู้ชายชนะอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยอ่ะเธอว่าข้างหลัง
ผู้ชายยังไงก็ผู้ชายเพราะผู้ชายแข็งแรงกว่า
อ่าไม่ใช่แล้ว
เอ้า
ข้างหลังนี่โอ้โหพลิกล็อก
ทำไมครู
ผู้หญิงชนะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ผู้ชายก็โวยบ้าง ไม่ยุติธรรม
เออ
ไม่ยุเธอผู้หญิงกับผู้ชายแข่งกันไม่ยุติธรรมนี่เราจะสนุกแล้วโอ้โหไอ้เรื่องนี้นะ ศึกษามา เกือบเกือบถล่มทลาย ปรากฏว่าผู้หญิงก็โวยวายไอ้ผู้ชายก็โวยวายว่าไม่ยุติธรรม
ผู้ชาย ทำไมอะครู
ผู้หญิงบอกอ้าวทำไม
เออ
เออเขาบอกว่าเวลาว่ายน้ำมาเนี่ย
ฮะ
ผู้ชายต้องลากดินมาตลอดทาง
เอามันมันต้องลากสมอเรือมาด้วย
โอ้ผู้หญิงเขาบอกอ้าว เราไม่ได้แข่งผีเสื้อ ผู้หญิงบอกว่าอ้าวทำไมไม่ฟรีสไตล์ล่ะ
เออ
เออฟรีสไตล์ได้
เออ
เออผู้ชายบอกว่าฟรีสไตล์ก็ไม่ได้อีก
ก็ได้ ทำไมครู
ติดสะพาน
ว่ายคว่ำก็ไม่ได้ ว่ายท่าหงายก็ไม่ได้
ติดสะพาน ไอ้ตอนสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าเด็กนักเรียนที่ครูเล่าครูก็จำไม่ได้แล้วว่าครูเล่าหลายหลายรุ่น โอ้โห ถ้าเล่าเรื่องเรื่องนี้ทีไรนะ ปรากฏว่าห้องเครื่องนี้แทบถล่มทลาย
ผมผมนึกภาพออกเลย
อาจารย์จำเริงเรียกครูไปเตือนว่าคุณสอนหนังสือหรือเปล่ามีคนมารายงานโอ้โหเด็กมันหัวเราะกันอะไรบ้าบอคอแตก
เออ
ก็บอกมันเป็นเทคนิคในการสอนครับท่านต้องไปดูผมเอง ท่านไปดูจริง
เอาเลย
เออมีวันหนึ่งเว้ยท่านไปยืนรับรับล่อๆอยู่ข้างหลังห้องอยู่ข้างหลังห้องเฮ้ยครู
แต่ครูครูก็สอนเหมือนเดิม
ครูเห็นแล้วครูก็เลือกนิทานสะอาดสะอาดหน่อยสิ
อ๋อ
ไม่ไม่ทำไปเลย ครูมีนิทานเยอะเรื่องสะอาดสะอาดหน่อย
<laughs> อ๋อจะ
แต่แต่ว่ามันก็ทืบเท้ากันเหมือนเดิมมันบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ไปรบกวนคนอื่นนะต้องหัวเราะได้แต่ว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่าไปรบกวนคนอื่นครับ
เอาละสุดท้ายครับคุณครูสวนกุหลาบคืออะไรอ่าใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต
สวนกุหลาบคืออะไร
คืออะไรเออ
นี่
จำกัดความ
ช้าอ่านบทนะ
ถ้าถามว่าสวนกุหลาบคืออะไรครูสรุปได้อย่างเดียว ชมพูฟ้า มีโรงเรียนเดียวในประเทศนี้ที่สื่อสารกันด้วยสี คือความเป็นชมพูฟ้ามึงจะเป็นรุ่นไหนครูก็ไม่สนใจแต่ชมพูฟ้าโอเคนั่นคือสวนกุหลาบ
สนิทกันเลยรู้จักกันเลย
มึงจะรู้จักไม่รู้จักมึงจะเป็นครูครูสอนครูยกมือไหว้ดังนั้น นี่คือสวนกุหลาบวิทยาลัย ไม่มีไม่มีแล้วสีชมพูฟ้าที่มันที่มันเป็นแบบนี้ครูเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหลายโรงเรียนก็พยายามที่จะคือไม่ได้บอกว่าโรงเรียนสวนกุหลาบดีแต่ว่าอยากจะให้สร้าง วัฒนธรรมองค์กรแบบสวนกุหลาบวิทยาลัยซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สอนเพราะเด็กมันเข้ามามันซึมซับเอง
อืม
ถามว่าครูเคยสอนไหมไม่เคย แต่ว่ามันซึมซับกันเองโดยอัตโนมัติ มันมันบอกยากอะว่าทำไมจึงต้องชมพูฟ้า
อืม
มันเห็นที่ไหนชมพูฟ้าเอ้ยครูต้องครูต้องไปทักเห็นลูกต้องไปทักต้องไปอะไรต่างกันเนี่ยนี่เนี่ยคือสวนกุหลาบวิทยาลัย
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
ใช่ไหม
และสิ่งที่ดีงามอย่างยิ่งเลยนะคือคือวัฒนธรรมองค์กร แม้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยถ้าเราพูดกันอีกนิดนึงในในวงการเมืองแม้เราจะขัดแย้งกันอยู่คนละขั้วแต่ว่าเมื่อมาถึงคราวที่เป็นชมพูฟ้ามันก็ มันก็คุยกันได้ เราไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ไม่มีไม่มีจากโรงเรียนไหนครูเป็นครูยืนยันเพราะว่าหลายโรงเรียนครูไปไปอยู่ก็พยายามจะสร้างความรู้สึกอย่างเงี้ยวัฒนธรรมองค์กรที่มันเป็นที่มันที่มันเป็นชมพูฟ้าและก็ยังอยากฝากนักเรียนรุ่นหลังๆนะ ความเป็นชมพูฟ้าวัฒนธรรมองค์กรตรงนี้ต้องรักษาไว้ต้องรักษาไว้ นะเหมือนอย่างในเพลงเพลงฝากน้อง
อืม
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนั่นฝากน้องนั่นแหละนั่นแหละคือสวนกุหลาบวิทยาลัยซึ่งถามว่าโรงเรียนอื่นมีไหมผมว่ายาก สร้างยากสร้างยากมาก เออไม่มีใครเหมือนใครเพราะนั่นนี่คือความภาคภูมิใจนะจากเด็กปากคลองมาเป็นครูสวนกุหลาบวิทยาลัยแม้แต่จนปัจจุบันนี้นะความรู้สึกที่เป็นมีความผูกพันในฐานะที่เป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยโอ้ยัง ไม่เคยจืดจาง
จริงๆแล้วถ้าเป็นคุยส่วนตัวเนี่ยน้ำตาครูไหลเวลาหยดผมรู้เลยมันตึงมันจุกอกนะมันตื้นตันนะ
อืมเนี่ยไหนน้ำบูมไหลไหมมันคือมันมันนี่มันพูดมันพูดแบบ
มันตื้นตันนี่ก็ยังไหลอยู่ผมก็ไหลด้วยเนี่ย
คือไม่ได้ไม่ได้เสแสร้งไม่มีบทนะเนี่ย
นี่
เนี่ยไม่มีบท
ผมเจอครูก็สัมภาษณ์เลยก็ถามเลย
แต่มันแต่มันพูดมันมันพูดออกมาจากใจอ่ะจากความรู้สึกที่มันมันมันก็เป็นเมื่อเมื่อเข้ามาเป็นสวนกุหลาบแรกๆอาจจะยังได้แต่ว่าพออยู่นานๆนะแม้กระทั่งออกไปอยู่ไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่น มันก็ยังมีความรู้สึกอย่างนี้แบบไม่ไม่มีเสื่อมคลายไม่มีเสื่อมคลาย
มันปิติเสมอได้เห็นสีชมพูฟ้า
เพราะฉะนั้น ดีใจที่สุดนะจากลูกชาวสวนมาเป็นครูสวนกุหลาบวิทยาลัยและตอนนี้ก็ยังถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่อยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับครูครับ
ไอ้นี่พูดอย่างใจจริงๆ
บูมสวนให้ฟังหน่อย
นะ
บูมสวนให้ฟังหน่อยอ่า เอ้ย
บึ้ม
บูมลาเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าลาลาลาเฮ
เล่ละเล่เล่ฮ่าลาลาลาเฮเฮเอ็น
S U A
ยูไอ เอ็นอาร์
N K
วีอาร์
U L A R B ช่วยกุหลาบ
วี suankularb
ขอบคุณครับ สุดยอดครับคุณครู